สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะอยู่ในช่องของอันลิพายโตโยต้าป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะอันนะคะจะพามาพบกับน้องใหม่ล่าสุดที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ค่ะ ไม่พ้นนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะ Yaris Cross นะคะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น 111 แรงม้าค่ะ สามารถรองรับน้ำมัน E20 ได้นะคะ ตัวนี้ล้อนะคะขนาด 18 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ลูกค้าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ 26.3 โลลิตรนะคะ รุ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลย ในส่วนของตัวท็อปนะคะ ที่อันพามาดูตัวนี้นะคะ เป็น Premium Luxury ค่ะ สงวนค่าตัวน้องนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Premium Luxury หลังคาดำนะคะ อยู่ที่ราคา 911,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าเป็นสีปกติอะค่ะ ราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 899,000 นะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของหลังคากระจกซันรูฟนะคะ มีม่านบังแดดแบบทึบนะคะ สามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติได้เลย ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ kick sensor นะคะ ตัวนี้จุดเด่นนะคะของคันนี้นะคะที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะมีกล้องนะคะ สามารถมองภาพได้รอบคันเลยค่ะ 360 องศานะคะ ภายในเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ กล้องนะคะจะสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหน้าหลังเลยค่ะ สามารถมีไฟนะคะส่องสว่างที่พื้นนะคะ แล้วก็บริเวณกระจกมองข้างได้ด้วยค่ะ ระบบนะคะตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปกตินะคะ ก็คือจะมีระบบแจ้งเตือนลมยางนะคะ TPMS ให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ ที่ชาร์จไร้สาย Wireless Charger ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆ ระบบเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Pioneer นะคะลำโพง 6 ตำแหน่งค่ะ หลังคาซันรูฟนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยข้างในกว้างขวางมากๆค่ะ ถือว่าว้าวมากๆนะคะ ในส่วนของ ตัวน้องใหม่ล่าสุดของตัวนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆค่ะ เดี๋ยวอันพาดูซันรูฟด้านบนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกระจกนะคะ ตัวนี้เลยแบบนี้เลยค่ะ ภายในกว้างมากค่ะ confirm นะคะ ใครที่ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็แคมเปญนะคะ ของเจ้าตัว Yaris Cross ตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามกับอันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0969943354 นะคะ หรือสามารถ add ไลน์ ID อันมาได้นะคะ ID ของอันนะคะ สามารถสแกนได้จากภาพปกเลยค่ะ หรือว่า add ID จากเบอร์โทรมาเลยก็ได้นะคะ สอบถามข้อมูลดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ได้ที่นี่เลยค่ะ ยังไงก็ฝากรบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ เดี๋ยวอันจะเอาข้อมูลดีและโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถราคาดีๆ คุ้มค่าและประหยัดน้ำมันนะคะ อันเชียร์ตัวนี้ค่ะ รับรองนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กับราคาที่ซื้อไปนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ